สร้างอาณาจักรอุตสาหกรรมในดินแดนเวทมนต์ตอนที่ห้าสิบแปด ทะลุไปเลยจริงๆอย่างนั้นหรือท่อเล็กแค่นี้เนี่ยนะจะมีพลังทำลายล้างรุนแรงขนาดนี้ได้ยังไงกันของสิ่งนั้นกลับสามารถทะลุเกราะอกอัศวินที่ดีที่สุดได้ความคิดแบบนี้ของเขานั้นมาจากไหนกันแน่ การปรากฏตัวของอาวุธชิ้นนี้เพียงพอที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามของทั้งทวีปหรืออาจจะถึงขั้นยุติยุคสมัยที่อัศวินแบบดั้งเดิมเคยปกครองอย่างสิ้นเชิง เป็นยังไงบ้างลุงบามพลังของลำกล้องปืนนี้ นายน้อยเลนเผ่าคนแคระจะขอภักดีต่อท่านตลอดไป สติปัญญาของท่านล้ำเลิศกว่าพวกเราทุกคนพวกเรายินดีที่จะเป็นช่างเหล็กของท่านเพื่อตีอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับท่านหัวหน้าท่านทำอะไรนะครับ นั่นสิหัวหน้าพวกเราไปพูดกันตอนไหนว่าจะภักดีต่อเขาน่ะหุบปากซะพวกเจ้ารู้ตัวกันบ้างไหมว่าเมื่อกี้พวกเจ้าสร้างอะไรออกมา พวกเจ้าคิดว่าร่างเนื้อหนังมังสาของพวกเจ้าจะต้านทานเจ้าสิ่งนี้ได้อย่างนั้นหรือ นายน้อยเลนพวกเราเผ่าคนแคระยินดีจะภักดีต่อท่าน ขอเพียงท่านอย่าทำให้พวกเราต้องลำบากใจในอนาคตก็พอครับไม่ต้องเกรงกันขนาดนั้นฉันไม่เคยต้องการให้พวกนายมาภักดีต่อฉันเลยนายน้อยเลนคำพูดของท่านหมายความว่ายังไงกันบนโลกใบนี้น่ะสิ่งที่เชื่อถือได้จริงๆไม่ใช่คำสาบานแต่เป็นเรื่องของผลประโยชน์ต่างหากล่ะ นายน้อยเลนพวกเราเผ่าคนแคระขอรับประกันว่าแบบแปลนจะไม่รั่วไหลออกไปข้างนอกและจะไม่ทรยศท่านอย่างแน่นอนเอาล่ะลุงบามเรื่องพวกนี้เราค่อยไว้คุยกันทีหลังเถอะตอนนี้คงต้องขอให้ลุงพาเหล่าช่างฝีมือคนแคระมาช่วยฉันผลิตปืนคาบศิลาให้ได้มากๆเพื่อรับมือกับสงครามที่กำลังจะมาถึงเข้าใจแล้วนายน้อยเลน สั่งการไปยังกองทัพทั้งหมดตั้งค่ายพักแรมณที่แห่งนี้คืนนี้ห้ามเคลื่อนไหวโดยพลการ ขอรับ ท่านลอร์ดไคเวนพวกเรามาถึงหน้าเมืองแล้วเหตุใดจึงต้องหยุดอยู่ที่นี่บุกเข้าไปตรงๆก็สามารถตีเมืองเล็กๆนี้ให้แตกได้ในคราวเดียวไม่ใช่อย่างนั้นหรือใช่ครับเมืองไอเซลินเป็นแค่ดินแดนห่างไกลรกร้างแม้แต่กองอัศวินดีๆสักกองก็ยังไม่มีมีอะไรให้พวกเราต้องระวังตัวขนาดนั้นกันเจ้าพวกโง่ ลืมไปแล้วหรือยังไงว่าท่านดยุคคาตีนพ่ายแพ้ได้ยังไงกัน ก่อนที่ท่านดยุคคาตีนจะสิ้นใจเขาได้ส่งข่าวมาว่าเลนเอ็ดการ์ใช้เวทต้องห้ามในสงครามพวกนายก็น่าจะรู้ดีว่าทุกอาณาจักรทั้งหมดในทวีปนี้ได้บรรลุข้อตกลงร่วมกันไว้นานแล้วห้ามใช้เวทมนต์ระดับเวทต้องห้ามในสงครามถ้าหากใต้บังคับบัญชาของเลนมีจอมเวทต้องห้ามอยู่จริงๆนั่นก็หมายความว่ายังไงล่ะฮะจอมเวทต้องห้ามท่านลอร์ดไคเวนท่านคงไม่ได้เชื่อคำพูดของท่านดยุคคาตีนจริงๆใช่ไหมเมืองไอเซดินเป็นสถานที่ที่ยากจนแบบนั้นแม้แต่สถาบันเวทมนต์ดีๆสักแห่งก็ยังไม่มีจะมีจอมเวทต้องห้ามมาจากไหนกัน ผมว่านะนี่เนี่ยมันชัดเจนว่าเป็นเรื่องโกหกที่ท่านดยุคคาตีนแต่งขึ้นมาเพื่อปกปิดความพ่ายแพ้ของตนเองข่าวสารก่อนตายเป็นไปไม่ได้ที่จะแต่งขึ้นมาส่งเดช ในเมืองไอเซลินจะต้องมีจอมเวทต้องห้ามอยู่หนึ่งคนอย่างแน่นอน พอได้แล้วอย่าพูดจาโอ้อวดแถวนี้ พรุ่งนี้เช้าให้เหล่าทหารตั้งค่ายพักผ่อนก่อน ฉันจะนำคนจากสมาคมจอมเวทไปเยือนเลนเอ็ดการ์ที่เมืองไอเซลินด้วยตนเอง เยือนท่านลอร์ดไคเวนท่านคงไม่ได้คิดจะเจรจาสงบศึกหรอกนะครับ ฉันจะไปพบเลนก็เพื่อยืนยันว่าข้างกายของเขามีจอมเวทต้องห้ามอยู่จริง ๆ หรือเปล่า อย่างแรกเลยนะ ถ้าหากมีพวกเราก็จำเป็นต้องรับมืออย่างระมัดระวัง มิฉะนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป อย่างที่สองการมาของพวกเราในครั้งนี้คือการปราบกบฏ ไม่ใช่การลุกรานจำเป็นต้องมีเหตุผลที่ชอบธรรม พวกนายทุกคนต้องควบคุมตัวเองให้ดี ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าฉันไม่ไว้หน้าพวกนายต่อหน้าฝ่าบาทล่ะ ครับ นายน้อยเลน นายพลไคเวนแห่งจักรวรรดิออสวิน อยากจะขอคุยกับท่านครับ เขายังพาคนจากสมาคมจอมเวทมาด้วย บอกว่าต้องการตรวจสอบเรื่องเวทต้องห้ามในครั้งก่อนครับ ดูเหมือนว่าจักรวรรดิออสวินก็ยังมีคนฉลาดอยู่เหมือนกันนะ ให้พวกเขาเข้ามาเถอะ ขอรับ นายน้อยเลน ฉันคือนายพลไคเวนแห่งจักรวรรดิออสวิน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบกับท่าน นายพลแห่งจักรวรรดิออสวินทำไมถึงมายังค่ายใหญ่ของศัตรูก่อนที่จะเริ่มทำสงครามกันล่ะ รายงานสงครามของท่านดยุคคาตีนเคยกล่าวไว้ว่าท่านได้ใช้เวทต้องห้ามในการต่อสู้กับเขา ตามข้อตกลงระหว่างอาณาจักร จอมเวทต้องห้ามไม่อาจแทรกแซงสงครามได้ ดังนั้นคนของสมาคมจอมเวทจึงหวังว่าจะสามารถทำการตรวจสอบเรื่องนี้ได้ เลนเอ็ดการ์หวังว่าคุณจะให้ความร่วมมือกับการตรวจสอบของพวกเรา มิฉะนั้น
บังอาจพวกนายในฐานะคนของสมาคมจอมเวทกล้าเสียมารยาทต่อนายน้อยเลนเช่นนี้หรือ พบหน้าขุนนางยังไม่เข้าใจแม้แต่มารยาทพื้นฐานเลยหรือยังไงกัน
ฮะ กฎของสมาคมจอมเวทเราไม่ได้ถูกพันธนาการด้วยพิธีรีตองยุ่งยากของเหล่าขุนนางในโลกมนุษย์นี้ ถ้าอยากให้พวกเราทำความเคารพต่อนายน้อยเลนผู้นี้ล่ะก็ ก็จงพิสูจน์ว่าตัวของเขานั้นได้ฉลาดกว่าพวกเรา มิฉะนั้นก็ล้มเลิกคำขอแบบนี้ไปซะเถอะ
โห ในความคิดเห็นของนาย นายน้อยเลนควรจะพิสูจน์ยังไงว่าตัวเองฉลาดกว่านายล่ะ
ง่ายมาก ฉันมีของเล่นชิ้นเล็กๆที่ทำขึ้นมาส่งๆอยู่ชิ้นหนึ่ง ตราบใดที่มีคนในนี้ที่สามารถวางแผ่นไม้สีขาวลงในกรอบนี้ได้ ฉันจะทำความเคารพต่อนายน้อยเลนทันที และจะยอมรับว่าสติปัญญาของเขานั้นเหนือกว่าฉัน นี่มันของเล่นเสริมปัญญาของเด็กไม่ใช่อย่างนั้นหรอ อย่างมากก็สี่ขวบ สติปัญญาของจอมเวทคนนี้มีแค่ระดับแค่นี้เองอย่างนั้นหรือ
นี่หรือว่าจะเป็นข้อสอบเลื่อนขั้นเป็นจอมเวทระดับสูง แทนแกมในตำนานอย่างนั้นหรือ
คุณหนูเซรีน่ารู้จักของสิ่งนี้ด้วยอย่างนั้นหรือ
นี่คือโจทย์ของจอมเวทระดับสูง วิธีการเรียงของมันนะมีความเป็นไปได้นับไม่ถ้วน แต่มีเพียงไม่กี่กรณีเท่านั้นที่สามารถต่อกลับเข้าไปในกรอบได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่เป็นการทดสอบจินตนาการเชิงพื้นที่ และความสามารถทางตรรกะที่ไม่ธรรมดา
ถูกต้องถึงแม้จะเป็นจอมเวทระดับสูงทั่วไป ก็ยังต้องใช้เวลาไม่น้อยในการไขปริศนานี้ ฉันต้องใช้เวลาถึงหนึ่งเดือนเต็มถึงจะไขปริศนานี้ออกได้ในที่สุด นายน้อยเลนถ้าหากคิดว่าตัวเองฉลาดสมคำล่ำลือจริงๆ ก็จงไขปริศนานี้ต่อหน้าฉันสิ ตราบใดที่นายทำได้ ฉันจะทำความเคารพต่อนายทันที และยอมรับว่าสติปัญญาของนายเหนือกว่าฉันมาก หาของเล่นเสริมปัญญาของเด็กสี่ขวบเขาใช้เวลาตั้งหนึ่งเดือนกว่าเลยเหรอ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ